โอ้ย โอ้ย น้อง เสียงเอ๋ยเสียงน้ำตามันตกต้องใจสะเทือนเมื่อหู ข่าว คุณแม่โฮมพวงไทยส่งจากเฮาไปแล้วพี่น้อง บ่ขึ้นบ้าน สัวนิรันดร์ แสนลำพัน โอ้ยโอ้ยนา นั่นละนา กราบนมัสการเด้อท่านคุณหลวงพ่อคุณอาจารย์พร้อมประธานในพิธี ที่นั่งเป็นผู้ใหญ่เขา พร้อมพี่น้องซุ้มหมู่เจ้าทั่วทินดอกทั้งหลายที่มาร่วมในงานทรงสการในวันนี้ คุณพ่อเอ๋ยคุณแม่เอ๋ยเพิ่นกะจังว่าความตายนี้แขนขอสุบาทยางกะติดแขนอ่อนตอนตามคนอยู่สุยาม บ่มีแนวห่วงห้ามควงเขตดอกความตายบ่ว่าชายหรือหญิงเฒ่าแก่ถึงเด็กน้อย อายุหลายอายุน้อยก็ล้วนแต่ดอกเวรกรรม บุญกุศลยังมีก็คงต่อดอกอยู่ใด คือมือนี้เพิ่นได้สูญเสียหมโพลักหัวใจหักของครอบครัวเพิ่นจากไกลลา แล้ว เพิ่นจากเข้าไปแล้ว เพิ่นจากเข้าไปแล้วบอกกันอวยดอกขึ้นกลับลาลาไปบ่มีคืนสะอื้นหอ ไว้โฮมอ่อง น้ำตาของพี่น้องกะไหลลังน้ำกัน ย้อนคิดฮอดคุณแม่โฮมผู้จากไกลลาบาน มือนี้ลูกหลานน้อยขอล่ำกล่าวถึงประวัติอดีตการผ่านมาพ่อเป็นธรรมท่านเจ้า คุณแม่โฮมตั้งแต่น้อยเกิดสองสี่แปดศูนย์มีแม่ทงพอสมมาดนอกเพิ่นเลี้ยงมาแต่เขา ซุ้มพี่น้องของเจ้ามีสี่คนพ่อจำจือตั้งเป็นสื่อพ่อได้เอินน้ำของเจ้าอีแม่โฮม บ้านเกิดเจ้าอยู่ทางพุ่นบ้านหนองบัวแดงเขตตำบลตะกัวป่าหนองสองห้องขอนแก่นพุ่น เกินประวัติพ่อให้ญาติซุ้มพีได้หูจัก ประวัติเพิ่นแต่ก่อนมาก่อนศิลามวยสิน สามีคือคุณพอดีพ่วงไทยสงเคียงข้างคู่อยู่น้ำกันจนได้ลูกเขยไพ่ห่วมสถาน แต่อดีตการมาพุ่นจนฮอดวางปัจจุบัน คุณแม่โฮมกะหักษาศีลธรรมบ่มีเว้น เห็นประจักษ์ชัดแจ้งประพฤติตนเป็นแบบอย่างลูกหลานนำเอาไปใส่ดำเนินพร้อมผู้สุอัน นอกจากที่เว้ามานั้นกระโดดเด่นทางแนวดี ฮีสิบสองของสิบสี่คุณแม่โฮมรักษาไว้ นำมาสอนลูกหลานน้อยผู้เกิดลุ้นให้หูปอง ปฏิบัติตามขั้นลอง สี่ให้เห็นประจักษ์แจ้งสอนไว้แม่นสู้อัน ที่ก้าวมาทั้งหลายนั้นประวัติเพิ่นแต่ก่อนตายตั้งแต่ยังเป็นคนบ่ทันมรณะสิ้น คิดฮอดเด้ คือทอดเข้าก่อนกี่คุณแม่อยู่น้ำหลานไปทำบุญทำทานอยู่น้ำบ่มีเว้น พอแต่เหลียวเห็นหน้าไปใส่มากะเอินสาย ลูกหลานไปทางใด ก็ยังหัวยุ่มยามถามเบาอยู่สุวรรณ ลูกหลานกลับบ้านแต่ละครั้งก็ยังส่องมองมาเห็น จังแม่นกรรมหรือเวรจังจากหนีเร็วหาย แม่โฮมเอ๋ยแม่นลูกหลานอยากให้เจ้าคืนมาได้คือสีแมนเพียงความฝัน บ่มีวันกลับคืนชีวิตมรณะแล้ว คืนฮอดเสียงแจ๋วแจ๋วเอิญนำทางตั้งแต่ก่อน เหลียวไปเห็นมองเคยนอนน้ำตามันไหลย่อยคิดน้ำเจ้าแม่นผู้ตาย ยมพบาลเพิ่นกะสร้างมาเลี้ยวหายนำเอาแม่นอเฮาหนี สิบหกสิงหาคมเริ่มอาการบ่ดีลูกหลานมาโฮมตุ่ม กะดูแลถนอมไว้เบิ่งคุณแม่บ่ให้ห่างยมมาบ้านมาถามทางเฮ็ดอาการให้หูแม่นอยู่ใดกะบ่ยัง หนึ่งพฤศจิกาตกตอนแรกมายัง คุณแม่โฮมไป บ่สร้าง ทิมเอาไว้แต่ความหลังเหลือแต่น้ำซื้อเอิญแม่โฮมเจ้าบ่มีคืน เวลา สิบแปดจุดสองเจ็ด ปลูกจังใดกะบ่ฝืน ปลูกจังใดกะบ่ฝืนเอินจังใดกะบ่ว่า เพิ่นได้ลาจากแล้วเหลือไว้แต่สังขาร คุณแม่เอ๋ยคุณแม่โฮมนั้นมาจาก เหมือนมาพรากเอาดวงใจ ไม่คืนหวน แม่โฮมจากลูกหลานไป ใจคร่ำครวญ แม่มาด่วนจากไป ไม่หวน คืน คุณแม่เอ๋ยขอให้ดวงวิญญาณเจ้าเข้าสู่เมืองสวรรค์เป็นนางฟ้าเทิงวิมานเหลื่อมใสคือจันแก้ว อย่าได้ห่วงกังวลแล้วแนวใดให้ทิมปอยให้นางคอยอยู่เทิงคุณเมืองฟ้าแทนวิมาน เมื่อนี้ลูกหลานเทิงพี่น้องได้มาห่วมทรงสการ ส่งวิญญาณของคุณแม่ไปสู่เมืองวิมานแก้ว ขั้นศาสนาจังใดแล้วให้เกิดมาห่วมกันไหม แม่นศาสนาจังใด ได้เกิดเป็นลูกหลานเจ้าเบิ่งแย้งเจ้าอีกแน่เด้อ สุดท้ายนี้ขอฝากแม่ธรณีนั่นผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน พร้อมพระอินทร์พระพรหมพ่อยมมาบาลเจ้า ให้เบิ่งแย้งดูแลทานคุณแม่โหมพวงไทยสงฆ์ให้สู่บ้านสถานใหม่ ให้นำทางสู่เมืองฟ้า สวรรค์เบื้อง ป่องวิมานเอ๋ยคุณแม่ เอ๋ย